เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพรีมนิเทศศาสตร์ปี2ค่ะ
และดิฉันยิหวานิเทศศาสตร์ปี1ค่ะ เช่นเคยนะคะว่ารายการของเราเนี่ยก็ยังคงเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนส่งต่อเรื่องราวและแรงบันดาลใจของนิสิตบัณฑิตบุคลากรและทุกคนในย่านชุมชนแห่งนี้ค่ะ
เราก็เจอกันทุกวันจันทร์ สองทุ่มครึ่ง ที่ FM 101.5 จุฬา Radio Plus นะคะ ใครที่อยากจะมาพูดคุยกันหรือว่าหาช่องทางในการฟังย้อนหลัง สามารถเข้ามาเจอกันได้ที่ Facebook Page มนุษย์จุฬามีประยาน้อยด้วยนะคะ หรือจะเป็นทาง Instagram ค่ะ จุฬา Humans เราก็จะคอยอัปเดตแจ้งเตือนให้ตลอดว่ารายการของเราจะมาวันไหนและฟังได้ที่ไหนบ้างนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะรวมถึงในตอนนี้นะคะช่องทางทั้ง2ช่องทางของเราเนี่ยก็ยังมีการลงงานเขียนที่จะให้ทั้งความรู้และก็เป็นงานเกี่ยวกับประเด็นสังคมต่างๆเนาะถ้าติดตามไว้แล้วนะคะนอกจากจะไม่พลาดการประชาสัมพันธ์รายการแล้วก็ยังจะได้รับอาหารสมองอีกด้วยนั่นเองค่ะ เดินทางมาถึงช่วงสิ้นปีกันอีกแล้วนะคะช่วงสิ้นปี 2566 หรือว่าสิ้นปี 2023 เนี่ยอีกไม่กี่วันนะคะเราก็จะขึ้นปีใหม่นั่นก็คือปี 2567 หรือปี 2024 นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าในปีนี้เนี่ยรายการมนุษย์จุฬาของเราก็ได้เชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษมากมายนะคะมาร่วมแบ่งปันเรื่องราวต่างๆมากมายเลยค่ะพี่พรีม
ใช่เลยค่ะยี่หวา อย่าง episode ของเรานะคะ ก็ตอนนี้เป็น EP ที่ 138 แล้วเนาะ คือเรียกได้ว่าเวลาเนี่ยผ่านไปเร็วมากๆเลย แล้วก็รายการของเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษแวะวนเวียนกันมาแบ่งปันเรื่องราวที่น่าสนใจกันตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอ spoil ทุกท่านไว้ก่อนเลยว่าเราเนี่ยไม่มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะใน episode นี้ใช่ไหมคะยี่หวา
ใช่แล้วค่ะพี่พรีมต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าปีใหม่ทั้งทีเนี่ยรายการของเราก็จะมาแบบธรรมดาได้ยังไงกันเลยคะขอบอกเลยค่ะว่า episode นี้เนี่ยพิเศษสุดๆพิเศษมากๆเพราะว่าเป็น special episode ต้อนรับเทศกาลปีใหม่นั่นเองค่ะพวกเราเนี่ยในฐานะ host ของรายการเนาะก็เลยอยากจะมาเล่ามาแชร์เรื่องราวที่ผ่านมาตลอดทั้งปีนี้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่าทุกท่านจะได้รับฟังพรีมและยี่หวาพูดคุยกันถึงปีที่ผ่านมานั่นเองเนาะ ซึ่งในฐานะของการเป็น host อย่างแรกเลยที่พลาดไม่ได้ก็คืออยากจะรู้ว่ายี่หวาเนี่ยมีเทปไหนที่ชอบเป็นพิเศษหรือว่าประทับใจมากที่สุดหรือเปล่า เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่ามันคือเทปไหนแล้วก็ทำไมกันนะถึงเป็นเทปที่ชอบที่สุด
เทปที่หว่าชอบที่สุดเลยเนี่ยก็คือ EP ที่สัมภาษณ์พี่หมิวประธานโครงการ CU Blood นั่นเองค่ะ คือเหตุผลง่ายๆที่เราชอบเลยก็คือรู้สึกว่าพี่หมิวเขาสามารถจูงใจยี่หว่าได้สำเร็จค่ะ คือหลังจากที่อัดเทปนั้นเสร็จไปเนี่ย ยี่หว่าได้ไปเข้าในเพจของโรงพยาบาล search Google หาข้อมูลเรื่องบริจาคเลือดเลยค่ะ คือพี่หมิวบอกว่าแน่นอนว่าอย่างที่ทุกคนก็รู้กันเนาะว่าเราเนี่ยบริจาคเลือดไปแล้วนะคะเลือดของเราเนี่ยก็จะถูกส่งต่อไปเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่เขาต้องการต่อไปนะคะ แต่นอกจากนี้เนี่ยคือการบริจาคเลือดเนี่ยมันก็ยังดีกับร่างกายของตัวผู้บริจาคด้วยหรือว่าก็คือตัวเรานั่นเองนะคะ ยี่หว่าก็เลยรู้สึกว่าการบริจาคเลือดมันเป็นอะไรที่วินวิน คือทำแล้วก็มีแต่ได้กับได้ถูกไหมคะ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยประจวบเหมาะกับตรงที่มันเป็นช่วงใกล้วันเกิดของยี่หว่าด้วยค่ะ พอถึงช่วงวันเกิดปุ๊บแล้วก็จะเริ่มมี plan แล้วว่าอยากทำอะไรในวันเกิดอะไรอย่างนี้ ยี่หว่าก็เลยรู้สึกว่าอ่ะวันเกิดปีนี้อยากจะทำอะไรดีๆเพื่อสังคมบ้าง อยากจะทำสิ่งที่ดีบ้างนะคะ ก็เลยได้ทำการ plan ค่ะว่าเดี๋ยววันเกิดปีนี้จะไปบริจาคเลือด แต่ก็ด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่างเนาะ ทั้งเรื่องแบบเราไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะคะ บวกกับที่เวลานอนของเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเพียงพอสักเท่าไหร่นะคะ ยี่หว่าก็เลยยังไม่ได้ไปบริจาคเลือดสักทีค่ะ แต่ก็คิดว่าจะหาโอกาสไปแน่ๆนะคะ ในเร็วๆนี้ค่ะ คราวนี้เนี่ยอยากรู้เหมือนกันค่ะพี่พรีมว่าแล้วพี่พรีมล่ะเป็น host มาก็สักพักแล้วนะคะ มี episode ไหนที่ชอบเป็นพิเศษบ้างไหม แล้วก็ทำไมถึงชอบ episode นั้นคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นของพรีมนะจริงๆบอกก่อนว่าชอบหลาย episode มากๆที่ได้ทำเพราะว่าแต่ละ episode เนี่ยเราก็ได้เจอแขกรับเชิญที่ต่างกันไปพร้อมกับเรื่องราวที่น่าประทับใจที่ต่างกันไปเช่นกันแต่ว่า จะมี episode หนึ่งที่พรีมชอบมากที่สุดก็คือ episode น่าจะเป็น115ที่ได้คุยกับพี่อีฟปานิสนะคะที่เป็นนักเขียนแล้วก็บรรณาธิการของ The101.world ซึ่งตอนนั้นจำได้เลยว่าพี่อีฟเนี่ยมาเล่าถึง งานสารคดี บอกก่อนว่าตัวของพรีมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านงานเขียนมาก แต่ว่างานสารคดีเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้เข้าไปแตะสักเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นภาพในหัวของเราคืองานสารคดีเป็นอะไรที่เข้าใจยากย่อยยากเต็มไปด้วยความจริงจังอ่ะ ยี่หว่าน่าจะนึกภาพออกใช่ไหมงานสารคดีที่มันดูเครียดๆ
ใช่ค่ะนึกภาพออกคือแบบถ้านึกถึงสารคดีอ่ะมันดูเป็นอะไรที่เราไม่น่าจะหยิบมาอ่านเป็นอันดับแรกๆอ่ะเข้าใจเลยค่ะพี่พรีม
ใช่เลยยี่หว่าก็พิมพ์เนี่ยก็ยังมี mindset ชุดความคิดแบบนั้นก่อนที่จะได้คุยกับพี่อีฟแต่ว่าพอ episode นั้นได้คุยกับพี่อีฟเรียกได้ว่าเปิดโลกเหมือนกันนะเพราะว่าพี่อีฟเนี่ยเขาจำได้เลยว่าพี่อีฟบอกว่างานสารคดีเนี่ยอนุญาตให้เราได้ฉายภาพของชีวิตได้ทั้งแสดงความคิดเห็นได้เล่าเรื่องราวแล้วก็ส่งเสียงของผู้คนที่ปกติเนี่ยคนอาจจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำ พอได้ยินสิ่งนี้เลยรู้สึกว่างานสารคดีมันไม่ใช่แค่งานเขียนแต่ว่ามันเป็นเหมือนเครื่องมือเป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งเป็นเหมือนช่องทางที่ ตัวนักเขียนเนี่ยสามารถส่งต่อเสียงของผู้คนให้ดังมากขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่ เป็นมุมมองใหม่ที่ทำให้แบบว่าเกิดการพลิกมุมมองที่พรีมมีต่องานสารคดีว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช่แค่ความจริงจังความซีเรียสนะแต่มันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงมันคือประเด็นมันคือการเข้าไปแตะถึงชีวิตของผู้คนแล้วสะท้อนมันออกมาอันเนี้ยก็เลยเป็น episode ที่พรีมชื่นชอบมากที่สุดนั่นเองค่ะ
พอได้ฟังพี่พรีมพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าการที่เราเป็น host ได้สัมภาษณ์ผู้คนมากมายเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบได้พบเจอกับเรื่องราวใหม่ๆได้เปิดรับมุมมองใหม่ๆเหมือนกันคราวนี้ก็อยากจะรู้ค่ะว่าตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ยมีเทปไหนไหมคะที่พี่พรีมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปิดโลกเรามากๆมันเป็นอะไรที่เราแบบ ว้าวกับสิ่งนี้ไม่เคยรู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์สุดๆอยากให้พี่พรีมเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
โอ้โห พอพูดถึงเทปที่เปิดโลกมากที่สุดก็น่าจะเป็นเทปที่ได้พูดคุยกับพี่เสือน้อย ซึ่งคิดว่ายี่หวาเนี่ยก็น่าจะรู้สึกว่าเทปเนี้ยเปิดโลกเหมือนกัน เพราะว่าเทปนี้เป็นเทปที่เราได้คุยกับพี่เสือน้อยที่ตอนนี้เนี่ยพี่เขาเป็นนิสิตของคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่1ก็คือวัยเดียวกับยี่หวาเลยอยู่คลาสเดียวกับยี่หวาแต่ว่าพี่เสือน้อยเนี่ยเขามีปริญญามาแล้วถึง24ใบ ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยดูเป็นอะไรที่เปิดโลกและว้าวมากเพราะว่าเขาดูมี passion เกี่ยวกับการศึกษาซึ่งยี่หว่าก็น่าจะได้สัมผัสถึงสิ่งนี้เช่นกันใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะพี่พรีมคือเอาจริงแบบยี่หว่ารู้สึกว้าวมากคือเราไม่รู้เลยว่าคนที่นั่งข้างเราตอนเรียนในตอนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เรียนเยอะขนาดนี้แล้วมีใบปริญญามากถึง24ใบคือเป็นอะไรที่แบบได้ฟังครั้งแรกแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงเรียนได้เยอะขนาดนี้แล้วพอได้ฟังเรื่องราวของเขาอะเราก็รู้สึกว่าแบบ หูมันเปิดโลกเรามากคือทัศนคติอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการเรียน passion ของเขาอะมันแบบ มันเยอะมากๆแล้วเราก็รู้สึกแบบนับถือเขาในการที่เขาสามารถแบ่งเวลานะคะไปทำงานต่างๆด้วยเขายังทำงานด้วยนะคะพี่พรีมแล้วเขาก็แบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยที่สำคัญคือเขาแบบโอ้โหทำงานเยอะมากๆจริงๆอ่ะคือเราก็เลยแบบค่อนข้างตกใจว่าเขามีเวลาทำสิ่งนี้มากขนาดนี้ได้ยังไงคือขนาดยี่หว่าเองที่แบบก็เรียนอยู่แค่ในนิเทศจุฬาเนาะไม่ได้เรียนหลายที่หรือว่าไม่ได้ทำงานอื่นนะคะเรายังรู้สึกว่า เฮ้ยเราเหนื่อยอะ <chuckles> คือเราอยากพักบ้างคือเราไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองเลยแต่แบบ พี่เขาก็คือทำได้ก็คือแบบนับถือใน passion ของเขามากๆเลยค่ะพี่พรีม
จริงค่ะยี่หวาซึ่งพริมว่าแบบพอได้พูดคุยกับพี่เสือน้อยใน episode นั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆคือ เรื่องของ mindset ที่พี่เสือน้อยเนี่ยเขาเป็นคนที่มี passion ในเรื่องของการเรียนมาก แล้วพอคุยไปเรื่อยๆเนี่ยได้เห็นว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้เขาแบบยังเรียนอยู่เรื่อยๆสะสมใบปริญญาเรื่อยๆคือพี่เสือน้อยเนี่ยเขาเป็นคนที่รู้ว่าเรียนไปทำไมเรียนแล้วได้อะไรและที่สำคัญคือเรียนสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นแล้วจะเอามา adapt ต่อยังไงเหมือนแบบพอได้ฟังพี่เสือน้อยเล่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยเห็นความเชื่อมโยงว่าพี่เสือน้อยเลือกเรียนคณะนี้เราได้อะไรกลับมาแล้วเลือกเรียนคณะนี้ต่อแล้วได้อะไรที่จะไปเชื่อมโยงกับความรู้ที่มีอยู่แล้วเลยรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละดูเป็นสิ่งที่น่าสนุกแล้วพอพิมพ์ฟัง episode นั้นจบก็ยิ่งเกิด passion ในการเรียนมากขึ้นก็เลยแบบว่าได้ลองกลับมาทบทวนตัวเองว่าเอ้ยตอนเนี้ยเรายังมี passion ในการเรียนอยู่ไหมแล้วถ้าเรายังมีอยู่เราสามารถเอาสิ่งที่เรียนเนี่ยไป adapt ต่อกับในอนาคตยังไงได้บ้างก็รู้สึกว่า episode นี้คือทั้งเปิดโลกแล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจในเรื่องการเรียนให้กับทั้งตัวของพรีมแล้วก็ยิหวามากๆเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เห็นด้วยกับพี่พรีมเลย คือแบบในส่วนของยี่หว่าก็คือเป็นเทปเดียวกับพี่พรีมเลยที่แบบเปิดโลกมากจริงๆ คือทั้งยี่หว่าทั้งพี่พรีมเลยเนาะหลังจากฟังเสร็จอะมันแบบมันเกิด passion มันเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของเราที่เฮ้ยพรุ่งนี้เราจะไปตั้งใจเรียนเราจะไม่เข้าเรียนสายอะคือมันเป็นความรู้สึกที่ แปลกใหม่มาก <chuckles>
อ่าใช่เลยค่ะยี่หว่าแล้วนอกจากเทปที่เราพูดคุยกันว่าเราประทับใจเรารู้สึกว่าเปิดโลกมากในฐานะที่เราเป็น host ของรายการมนุษย์จุฬาเราได้คุยกับแขกรับเชิญมากหน้าหลายตาหลากหลายเรื่องราวมาก ยี่หว่าคิดว่ายี่หว่าแบบได้อะไรจากการคุยกับเหล่าแขกรับเชิญของเราบ้าง
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ายี่หว่าก็เป็นปีหนึ่งเนาะแล้วก็รายการมนุษย์จุฬาเนี่ยนับได้ว่ามันเป็นรายการแรกเลยค่ะที่ยี่หว่าได้มีโอกาสทำในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นครั้งแรกของยี่หว่าเหมือนกันในฐานะ host รายการวิทยุเนาะคือแบบยี่หว่าเคยมองภาพตัวเองค่ะว่าเราเป็นผู้จัดรายการวิทยุได้สัมภาษณ์แขกรับเชิญคนนู้นคนนี้แล้วพอแบบมาถึงจุดๆนี้ที่เราได้เป็น host รายการวิทยุจริงๆเนี่ยยี่หว่าก็รู้สึกว่าการทำงานตรงเนี้ยค่ะการที่เราได้พูดคุยกับแขกรับเชิญต่างๆเนี่ยมันก็ให้อะไรกับยี่หว่าหลายอย่างจริงๆคือแขกรับเชิญแต่ละคนแต่ละ EP เนี่ยเขาก็จะมีความชอบมีความสนใจมี passion ในเรื่องที่แตกต่างกันไปเนาะซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นตัวที่ทำให้ยี่หว่าเองอะค่ะได้รู้จักอะไรใหม่ๆเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าพอเราได้คุยเรื่องเรื่องนึงเนี่ยกับคนที่เขากำลังสนใจในเรื่องเรื่องนั้นอยู่อะมันรู้สึกได้ถึงพลังรู้สึกได้ถึง passion ในตัวเขามากๆค่ะ เหมือนแบบเราได้พูดคุยถึงสิ่งที่เขาคิดเนาะได้รู้ว่าอะไรที่มันทำให้เขาเนี่ยมาถึงจุดๆนี้ แล้วเขาเนี่ยมี passion กับสิ่งนี้ยังไง แล้วก็มากแค่ไหนอะไรยังไงนะคะ ยี่หว่าเลยเหมือนแบบได้กลับมาสะท้อนคิดกับตัวเองนิดนึงอะว่าเราแบบอยากจะมี passion กับสิ่งสิ่งนึง แล้วก็ทุ่มเท เพื่อ passion ของเราเหมือนกัน รู้สึกแบบได้กลับมาโฟกัสตัวเองแล้วก็เป้าหมายของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้โห คือเรียกได้ว่าคำตอบของยิหวาคือสวยแล้วฉ่ำแล้วปังมากยิหวาจนพิมพ์เริ่มเอะแล้วว่าเอ๊ะฉันจะตอบอะไรดีนะแต่ว่าสำหรับพิมพ์ก็คล้ายๆยิหวาเลยแต่ว่าที่อยากเสริมก็คือพิมพ์รู้สึกว่าพอได้คุยกับแขกรับเชิญจริงๆทุกท่านเลยเนาะสิ่งที่พิมพ์สัมผัสได้มากๆคือความรัก คือรู้สึกว่าแขกรับเชิญทุกคนที่มาเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟังไม่ว่าจะเป็นงานที่เขาทำประสบการณ์ที่เขาเคยเจอเคยสัมผัสหรือว่าสิ่งที่เขาเรียนรู้มาเนี่ย ทุกอย่างมันดูต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าความรักอย่างบางคนคือโอ้โหทำงานที่ยากทำในสิ่งที่คนข้างนอกอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าที่ยังทำอยู่นอกจากการมี passion แล้วพี่รู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงความรักเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้มีใจให้สิ่งสิ่งหนึ่งขนาดนั้นน่ะเราก็คงไม่ทุ่มเทแล้วก็ทำมันมาขนาดนี้ขอยกตัวอย่างอาจารย์รัศมีที่เป็นผู้ก่อตั้งกาลิเลโอเอซิสซึ่งเป็นแบบว่าพื้นที่ชุมชนที่รวบรวมศิลปะก็รู้สึกว่าโอ้โหอาจารย์เนี่ยก็เล่าให้ฟังตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยที่เข้ามาในวงการศิลปะมาจนถึงเป็นคนก่อตั้งแหล่งชุมชนศิลปะคือรู้สึกว่าเราต้องใช้ความรักกับสิ่งหนึ่งมากๆที่จะสามารถต่อยอดให้มันแบบเบ่งบานมากขึ้นออกมาได้ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ได้รับจากการฟังแขกรับเชิญทุกท่านมากที่สุดเลยค่ะยี่หวา
โอ้โฮใช่เลยค่ะพี่พรีมพอพี่พรีมพูดอย่างนี้เนี่ยยี่หว่าก็รู้สึกว่ามันจริงมากๆเลยคือถ้าเราไม่มีความรักความมี passion กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะเราก็คงจะไม่สามารถทำออกมาได้ขนาดนี้นะคะ คือแล้วอย่างนี้ค่ะพี่พรีมเชื่อว่าในปี 2023 ที่ผ่านมานะคะก็น่าจะเป็นปีที่มีทั้งประสบการณ์มีความท้าทายแล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเข้ามาในชีวิตของเราทั้งคู่นะคะคราวนี้ค่ะ เราเลยอยากจะให้พี่พรีมเนี่ยได้แชร์เรื่องที่ได้เรียนรู้ในปีนี้ขอแบบสักเรื่องนึงสักเหตุการณ์นึงอะไรอย่างเงี้ยให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันหน่อยค่ะ
โอ้โห คำถามยากอยู่นะ แชร์สักเรื่องจากปี 2023 หรอ งั้นขอเป็นแบบเหตุการณ์ใหญ่ๆละกัน บวกกับข้อเมื่อกี้น่ะพรีมว่าพรีมตอบเรื่องของความรักไปเนาะแบบเป็นความรักจริงจากการที่ได้สัมผัสของแขกรับเชิญแต่ละคนที่เขามีความหลงใหลมีความรักในงานในสิ่งที่ตัวเองทำของพรีมเนี่ยขอเล่าเหตุการณ์ที่เป็นรักไม่จริงบ้างดีกว่ายี่หว่า ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นคือเรียกได้ว่าตามประสาวัยรุ่นทั่วไปแหละปีนี้ก็เป็นปีแรกของชีวิตเป็นครั้งแรกของชีวิตที่ มีความรักครั้งแรก แล้วก็อกหักครั้งแรกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จริงๆแบบพอมันเป็นความรักครั้งแรกรู้สึกว่ายังทำตัวไม่ค่อยถูก ยังไม่รู้ว่าต้องแบบ behave ยังไง หรือเอาจริงๆย้อนกลับไปอาจจะไม่ถูกตั้งแต่การแบบว่าเลือกคนที่จะรักอะไรเงี้ย อาจจะแบบรักผิดคน รักคนที่ไม่ได้เหมาะกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอแบบเราก็เดินทางเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เหมือนก็ได้เกิด realization ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของความรัก พอเรารู้แล้วว่ารักที่มันเริ่มต้นแบบผิดๆเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องจบลงใช่ไหมแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเส้นทางหลังจากนั้นที่มันเหลือแค่เราแล้วอะตรงเนี้ยเราจะสามารถแบบกลับมารักตัวเองได้ยังไงอันเนี้ยก็เลยเป็นเหตุการณ์ของพรีมที่แบบรู้สึกว่าเรื่องความรักมันค่อนข้างมี impact มากๆในต้นปีแรกเนี่ยในประมาณสัก 5-6 เดือนแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการรักคนที่ผิดแต่ว่าสุดท้ายคือช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะต้องเป็นการรักคนที่ถูกแหละซึ่งก็คือการรักตัวเองนั่นเองพอกลับมาอยู่คนเดียวเนี่ยเหมือนเราเริ่มตกตะกอนกับตัวเองเริ่มตกผลึก ได้มีการทำ reflection กับตัวเองว่า ทำไมเราถึงแบบ ตามหาความรักหรือว่าจุดเริ่มต้นของความรักที่เรามีในครั้งก่อนมันคืออะไรแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนั้นบ้างแล้วก็ได้เริ่มหาว่าจริงๆแล้วตัวเราเป็นคนยังไงเราต้องการอะไรแล้วเราจะสามารถกลับมารักตัวเองได้ยังไงซึ่งสุดท้ายครึ่งปีหลังเนี้ยของพรีมเนี่ยพรีมก็ใช้เวลาไปกับการตอบสนองความรักในรูปแบบจริงๆที่พรีมต้องการก็คือการ appreciate สิ่งเล็กๆในชีวิตอย่างบางทีตื่นมาวันนี้ได้ตื่นสายคือมีความสุขแล้ว หรือว่าบางทีแบบแค่ได้ออกกำลังกายได้ทานอาหารที่มีประโยชน์แค่นี้ก็รู้สึกว่าได้ดูแลได้รักตัวเองแล้วอะหรือว่าจะเป็นการแบบใช้เวลาเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆได้เจอเพื่อนเก่าอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอันเนี้ยก็เป็นความรักที่ได้ทั้งให้คนรอบข้างแล้วก็ได้จากคนรอบข้างกลับมาก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วความรักเป็นอะไรที่แบบมีหลากหลายรูปแบบครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นความรักที่มีให้กับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะเกี่ยวกับความรักในปีนี้นั่นเองค่ะอ่ะมาที่ยิหวากันบ้างเป็นยังไงบ้างเรื่องราวของยิหวาในปีนี้ มีเหตุการณ์ไหนที่แบบเอ้ยรู้สึกว่าได้เรียนรู้จากสิ่งนี้บ้างไหม
คืออย่างที่พี่พรีมเล่าเรื่องความรักใช่ไหมคะ รักที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือรักตัวเองเนาะยิหวาก็หวังว่าในต่อไปในปี 2024 เนี่ยพี่พรีมก็จะได้เจอความรักดีๆนะคะ แล้วก็ได้เจอคนที่เขาเนี่ยจะมาดูแลความรักของพี่พรีมเป็นอย่างดีค่ะ อย่างของพี่พรีมเนี่ยเรียกได้ว่าความรักมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ impact ในชีวิตของวัยรุ่นของเราเหมือนกันเนาะ แล้วก็สำหรับเรื่องของยิหวาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ impact กับชีวิตวัยรุ่นเหมือนกันค่ะนั่นก็คือเรื่องเรียนค่ะ โอ้โห อย่างที่บอกไปเนาะว่ายิหวาเนี่ยก็อยู่ปีหนึ่งนะคะ มันเป็นปีแรกเลยที่ได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย พูดเลยว่าชีวิตในมหาลัยเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างจากก่อนหน้านี้มาก คือชีวิตยิหวาค่ะเหมือนมันถูกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ มันเกิดเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาเนาะ แล้วก็ทำให้ยิหวารู้สึกโตขึ้น ได้เรียนรู้โลกมากขึ้นมากๆค่ะ ก็จะขอเล่าเรื่องนึงละกันให้คุณผู้ฟังได้รับฟังนะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบเรารู้สึกในใจได้เลยอะว่าถ้าสมมติว่าเราผ่านเรื่องนี้ไปได้เมื่อไหร่เนี่ย เราจะเก่งขึ้นมากๆแบบเป็นคนเก่งเลย นั่นก็คือช่วง final ที่ผ่านมาค่ะ โอ้โห คือถ้าพูดถึงคำว่า final เนี่ย ทุกคนก็จะนึกภาพออกนะคะ ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักหน่วงสำหรับหลายๆคนเลย ซึ่งสำหรับยิหวาก็เช่นกันค่ะ มันเป็นอะไรที่รุมเร้ามากๆ พูดได้เลยว่าคณะนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ย เรื่องงานไม่แพ้ใครค่ะ คืองานเยอะมาก โดยเฉพาะงานกลุ่มค่ะ มันเยอะมากจริงๆเนาะ แล้วในแต่ละงานอะ ในแต่ละวิชามันส่งพร้อมๆกันหมดเลย ซึ่งมันแบบไม่ใช่งานเล็กๆอะ มันเป็นงานใหญ่งานเบิ้ม นอกจากนี้นะคะ มันก็ยังมีแบบงานนอกอื่นๆอีกที่ว่าก็ยังต้องทำนะคะ พูดเลยว่าตอนนั้นอะ คือแบบ มันเยอะมากจนเราไม่รู้จะเริ่มทำอะไรก่อน คือมันเยอะมันล้นมือไปหมดนะคะ และการจัดการเวลาของเราอะ คือพังมาก อันนี้ก็อาจจะผิดที่เราด้วยนะ ที่แบบไม่รีบทำงานให้มันเสร็จเร็วๆ ไม่รีบทำงานล่วงหน้าเนาะ แต่คือตอนนั้นยี่หว่าแบบโหกัดฟันทำงานมาก คือแบบอดทนอดกลั้นสุดๆ คือมันแทบจะไม่ได้พักเลยค่ะ ภาพของมันก็คือแบบโรงงานนรกอะ คือถ้าพักปุ๊บเท่ากับไม่เสร็จ เท่ากับเสร็จไม่ทัน เท่ากับคืนนี้ได้นอนเช้าแน่นอนอะไรเงี้ย มันเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วประเด็นอะ คือเราไม่ได้สู้อยู่แบบนั้นวันสองวันแล้วมันจบ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ทั้งเดือนค่ะ โอ้โห คือแบบเสร็จงานนี้ปุ๊บอะ งานต่อไปก็มาเลย แล้วพอเสร็จงานนี้งานต่อไปก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ย มันไม่มีเวลาให้เราได้ไปทำอย่างอื่นเลยค่ะ คือซึ่งจากเหตุการณ์เนี้ย คือยี่หวาเหนื่อยมาก แล้วก็อยากจะกรี๊ดใส่กองงานที่อยู่ตรงหน้าเราอยู่ตลอดเวลานะคะ จากเหตุการณ์เนี้ยยี่หวาก็เหมือนแบบได้เรียนรู้ได้ตกผลึกกับชีวิตตัวเองเนาะว่าการบริหารจัดการเวลาชีวิต การบริหารจัดการ การทำงาน การแบ่งเวลาทุกๆอย่างอะ คือมันเป็นอะไรที่สำคัญมากจริงๆค่ะ โอ้โห ได้เรียนรู้เยอะเลยค่ะ
พอฟังยี่หว่าพูดถึงเรื่องเรียนแล้วอยากจะบอกว่าเข้าใจมากเพราะว่านิเทศของเราเนี่ยแค่ตอนปีหนึ่งพิมพ์นึกภาพกลับไปก็โอ้โหเต็มไปด้วยโปรเจกต์มากมายแล้วขอ spoil ยี่หว่าไว้อีกสักนิดนึงว่าด้วยความที่เราอยู่ภาควิชาเดียวกันเนาะพอขึ้นปีสองมามันยิ่งกว่านั้นค่ะยี่หว่ามันมีทั้งโปรเจกต์มีทั้งสอบทฤษฎีมากมาย108อย่างก็เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ยี่หว่าเลย โดยเฉพาะปีหน้าเทอมสองปีหนึ่งก็อยากจะให้ยี่หวาสู้ๆรับรองว่าการเรียนเนี่ยมันอาจจะเยอะมันงานมันอาจจะยากแต่ว่าถ้าใส่ความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับมันรับรองว่าเกรดสวยแน่นอนค่ะยี่หวา
ว้ายแรงมากยิง teaser มาได้น่าตกใจมากค่ะก็คิดว่ายี่หว่าเทอมเนี้ยยี่หว่าได้ข้อคิดแล้วว่าเราจะแบ่งเวลาให้ดีเชื่อว่าในเทอมหน้าแล้วก็เทอมต่อๆไปยี่หว่าก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้แล้วก็เหนื่อยน้อยลงกว่านี้ค่ะพี่พรีม
ก็เป็นกำลังใจให้ยี่หว่าเลยนะคะ แล้วก็สำหรับของพรีมรู้สึกว่าเรื่องใหญ่ๆที่เรียกได้ว่าได้ตกผลึกในปีนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ self love นั่นเองเนาะก็เรื่องของการแบบได้กลับมารักตัวเองในวิธีที่ถูกต้อง ซึ่งก็อยากจะแบบเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อาจจะฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเราอาจจะแบบยังไม่ได้รักตัวเองไม่ได้ดูแลตัวเองขนาดนั้นก็ถือว่าปีหน้าหรือว่า 2024 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะเป็นปีที่ทุกคนเนี่ยได้ให้เวลาเต็มที่แล้วก็ได้มี journey ใหม่ๆกับการรักตัวเองมากขึ้นนะคะ
เช่นเดียวกันกับพี่พรีมเลยค่ะ พูดได้ว่าปี 2023 เนี่ยมันก็เป็นปีที่เกิดเรื่องราวขึ้นมากมายหลายอย่างสำหรับทั้งพี่พรีมยี่หวาแล้วก็คุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไปใส่ใจกับสิ่งอื่นรอบตัวมากเกินไปเนี่ยจนทำให้ลืมใส่ใจความรู้สึกของตัวเองนะคะ คือยี่หวาในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยยี่หวาพยายามไขว่คว้าพยายามทำบางอย่างให้เยอะๆอะคือบางครั้งจนมันทำให้ยี่หวารู้สึกแย่กับตัวเองอยู่บ่อยๆค่ะในปีต่อๆไปเนี่ยก็เลยอยากที่จะพยายามสนใจอย่างอื่นรอบตัวให้น้อยลงแล้วก็กลับมาโฟกัสความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านก็อย่าทำงานหนักเกินไปจนลืมพักผ่อนแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกของตัวเองนะคะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นเทปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะที่พรีมแล้วก็ยี่หว่าเราทั้งสองคนได้มา recap เรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 2023 เนาะก็สำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวอยากมาเล่าหรือมีข้อเสนอแนะติชมรายการสามารถมาพูดคุยกันได้ที่ inbox page มนุษย์จุฬานะคะ
แล้วมาลุ้นกันค่ะว่ามนุษย์จุฬาสัปดาห์หน้าจะเป็นใคร หรือเอ๊ะจะเป็นเทปพิเศษอีกครั้งหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะคะ ยังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันดูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยี่หวาและก็พี่พรีมก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ